ครับ สวัสดีนะครับผม จากช่องพ่อใหญ่โจบ้านโนนค้อนะครับ วันนี้นะครับ วันนี้จะมาถ่ายทำคลิปนะครับ ส่องเหรียญนะครับ ของครูบาอาจารย์ เป็นเกจิอาจารย์แห่งอีสานใต้นะครับผม หลวงปู่ผาดวัดบ้านกรวดนะครับ ครับ เหรียญมีความสวยงามนะครับ ลงตัวมากเลยนะครับผม สำหรับเหรียญที่ท่านชมอยู่นี้นะครับ ก็เป็นเหรียญเนื้ออัลปังก้านะครับ หลวงปู่ผาดนะครับ วัดบ้านกรวดนะครับผม สำหรับเหรียญรุ่นนี้นะครับ ก็เป็นรุ่นอายุยืนนะครับ ฉลองอายุ 101 ปีนะครับ สร้างในปี พ.ศ. 2555 นะครับผม วัดบ้านกรวด อำเภอบ้านกรวด จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ก็จะมีการตอกนัมเบอร์ด้วยนะครับ เหรียญที่ผมนำมาชมก็เป็นเหรียญอัลปังก้านะครับ เลี่ยมพลาสติกนะครับ ซึ่งก็เป็นครูบาอาจารย์ที่ศึกษาวิทยาคมนะครับ จากเขมรนะครับ ซึ่งท่านได้เดินธุดงค์ข้ามไปในฝั่งกัมพูชานะครับผม แล้วก็ไปศึกษานะครับ อักขระ เลขยันต์ ตำรับตำรานะครับผม จากครูบาอาจารย์ทางฝั่งโน้นนะครับ แล้วก็กลับมาที่วัดบ้านกรวดนะครับ ก็ทำให้นะครับ ท่านมีความเข้มขลังนะครับ มีความเชี่ยวชาญในวิทยาคม แล้วก็เป็นเกจิอาจารย์ดังแห่งอีสานใต้นะครับ ซึ่งตอนที่ท่านยังมีชีวิตอยู่นะครับ วัดบ้านกรวดนะครับผม ก็มีศิษย์นะครับ ผู้ที่เคารพศรัทธานะครับ ไปกราบไหว้นะครับ แล้วก็ขอพรนะครับ ให้ท่านเจิมน้ำมนต์นะ เจิมรถนะครับ รดน้ำมนต์นะครับ เพื่อความเป็นสิริมงคลนะครับผม อีกเหรียญหนึ่งก็เป็นเหรียญเหมือนกันนะครับ แต่เป็นอีกเนื้อหนึ่งนะครับ น่าจะเป็นเนื้อทองเหลืองนะครับ เนื้อทองฝาบาตรนะครับผม ก็เป็นเหรียญอีกเหรียญหนึ่งที่คนที่กำลังมองหาว่าอยากได้เหรียญนะครับ เกจิอาจารย์ที่ราคาก็ยังไม่ค่อยสูงเท่าไหร่นะครับ หลักร้อยหลักพันนะครับผม ผมก็อยากจะแนะนำก็คือหลวงปู่ผาดวัดบ้านกรวดนะครับ สวยงามมากนะครับ เหรียญนะครับ มีการตอกโค้ดนะครับ รันนัมเบอร์นะครับผม แล้วก็นี่ครับผม ยันต์ห้านะครับ ซึ่งก็เป็นยันต์ที่ครูบาอาจารย์จะนิยมใช้นะครับ ส่วนมากก็จะเป็นยันต์นะโมพุทธายะนะครับ เป็นยันต์พระเจ้าห้าพระองค์นะครับ มีพุทธคุณครอบจักรวาลนะครับ แล้วก็ชื่อรุ่นนะครับ ก็คืออายุยืนนะครับ เป็นมงคลด้วยนะครับ ตรงนี้น่าจะเป็นเลข ไม่แน่ใจว่า 76 70 หรือเปล่านะครับผม วัดบ้านกรวดนะครับผม ก็อยากจะแนะนำนะครับ หลวงพ่อคูณนะครับ หลวงพ่อคูณแห่งวัดบ้านไร่นะครับ ก็เคยได้กล่าวถึงนะครับ หลวงปู่ผาดว่าท่านเป็นครูบาอาจารย์นะครับที่น่าเคารพนะครับ ที่น่ากราบไหว้นะมาบูชานะครับ คนที่อยู่แถวอำเภอบุรีรัมย์แถวอำเภอบ้านกรวดนะครับ จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ไม่ต้องดั้นด้นนะครับ ไปกราบหลวงพ่อคูณนะครับ เพราะว่าที่วัดบ้านกรวดก็มีครูบาอาจารย์ที่มีความเข้มขลังนะครับ ก็คือหลวงปู่ผาดวัดบ้านกรวดนะครับ เป็นครูบาอาจารย์ที่มีอายุพรรษาสูงนะครับ แล้วก็มีวิทยาคมนะครับผม ช่องพ่อใหญ่โจบ้านโนนค้อก็อยากจะแนะนำนะครับผม พระราคาหลักร้อยหลักพันแต่พุทธคุณเข้มขลังนะครับผม หลวงปู่ผาดวัดบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์นะครับผม ก่อนจบอย่าลืมนะครับ กดติดตามนะครับ กดไลค์ กด Subscribe ช่องพ่อใหญ่โจบ้านโนนค้อด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ